ขาดออกซิเจนสิ่งที่มีชีวิตอยู่ไม่ได้ ข่าววันนี้บอกว่า นักไต่เขาหิมาลัยเสียชีวิตเพราะไม่ยอมใช้ออกซิเจนขณะปีนขึ้นสูงตามคำแนะนำ สำหรับนักไต่เขาทุกคนเมื่อมีคนบอกเขาเขาบอกว่าเขาไม่มีความจำเป็นเหมือนคนอื่นทั่วไปแต่เมื่อไต่ขึ้นได้ไม่นานเขาหายใจไม่ออกเพราะขาดออกซิเจนจึงร่วงหล่นลงมาสู่เชิงเขามีการเรียกเฮลิคอปเตอร์มารับร่างที่ไร้วิญญาณของคนเก่งคนนี้ ในชีวิตมนุษย์เราเขาต้องไต่ภูเขาแห่งความดีงามทุกวันเพื่อจะได้รับความรอดขณะไต่ขึ้นภูเขาเขาต้องการคำภาวนาและพระวาจาพระเจ้าเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตให้ปรับเข้ากับสถานการณ์ และถ้าปราศจากการติดต่อกับพระเจ้าแล้ว ไม่มีใครขึ้นถึงยอดได้เขาจะต้องหล่นลงมาอย่างแน่นอนขอพระเจ้าโปรดอย่าให้เราคิดว่าเราเป็นคนเก่งเหมือนนักไต่เขาดังกล่าว พระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng